มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เมรีโพสต์สวนแอมมี่ทันที หลังบอกจะแฉหลักฐาน ก่อนหน้านี้แอมมี่เดอะบอททอมบลูได้โพสต์ชี้แจงใน IG เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของอดีตแฟนสาวเมรีคัมภีร์ลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ โดยระบุว่าเลิกก่อนที่จะรู้ว่าท้อง และพอรู้ก็แสดงความรับผิดชอบ ส่วนสาเหตุที่เลิกนั้นแอมมี่ระบุว่าถูกขู่ทำร้ายลูกสาว ใส่ความกับต้นสังกัด รวมทั้งสร้างข่าวขึ้นมาเอง และในวันพรุ่งนี้จะนำหลักฐานทั้งหมดมาแสดง ทั้งแชทพยานบุคคล แล้วก็ CCTV พร้อมทั้งโพสต์แชทที่คุยกันด้วยคำพูดสุภาพเรียบร้อย และไม่นานเมรีก็โพสต์ Facebook ค่ะ พร้อมทั้งแชทที่คุยกับแอมมี่ โดยระบุข้อความในแชทแอมมี่ใช้คำว่ากูมึง และในแชทเมรีเองยังได้อธิบายเรื่องที่ข่มขู่ลูก กับการจะเอาเข้าคุก ว่าเป็นเพราะว่าอารมณ์ไม่ได้จะทำจริงๆ ส่วนเรื่องต้นสังกัดก็เคลียร์ให้แล้ว นอกจากนี้เธอยังบอกอีกว่าตอนแรกก็ว่าจะคุยดีๆ แต่ว่าถ้าลูกเกิดมาแล้วมีพ่อที่เกลียดเขาขนาดนี้ เมย์เองก็สงสารลูก ซึ่งแอมมี่ก็ตอบกลับไปว่าไม่ควรมีเด็กที่เกิดจากมึง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ